สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมิถุนหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน ประจำวันที่ 1-15 สิงหาคม 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ถ้ายังไงแม่หมอขอคนละ1ไลค์นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราศีมิถุนคนมีแฟนครึ่งแรกสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันค่ะ ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมามิถุนคนมีแฟนเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อีโก้ทิฐิมาเต็มนะคะ การไม่ยอม การกระฟัดกระเฟียด การเล่นใหญ่ไฟกระพริบนะ หลายเรื่องที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้ใครบางคนตื่นรู้ หรือเริ่มสำนึกได้นะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาอะไรหนักๆมาก็ได้ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องอีโก้อัตตา มันอาจจะเป็นในเรื่องของปัญหามากมายที่สะสมนะคะทำให้อารมณ์คุณมันขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว บางคนมีปัญหาเรื่องการงานการเงินก็เป็นไปได้ หลายๆอย่าง หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ แต่ในความสัมพันธ์น่ะมันเหมือนแบบ คนของเราก็ทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ ตื่นรู้แล้วสำนึกแล้วในสิ่งที่มันเกิดขึ้น พวกคุณค่อยๆปรึกษาพูดคุยกัน บางคนชวนกันไปวัด หรือว่า พูดกันแบบเป็นผู้ใหญ่นิ่งมากขึ้นสองถ้วยที่เกิดขึ้น เป็นคู่กันอะรักและเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันและกันนะคะ ความสัมพันธ์บางคนอาจจะเริ่มต้นด้วยอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคทำแล้วแบบไม่ค่อยถูกใจนะแต่พอมีการคุยกัน หลายๆอย่างก็เข้าตามตรอกออกตามประตูนะคะ บางคนก็คือไปกราบไหว้ผู้ใหญ่หรือว่าทำอะไรตาม ธรรมเนียม ผูกข้อไม้ข้อมือหรือว่า แต่งงานกันก็ได้นะ มีบางอย่างที่เชื่อมโยงคุณทั้งสองคนอยู่นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้วก็บางคนน่ะมีคู่ที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า โตมากกว่าหรือว่า สิ่งที่เข้ามา ให้คุณได้พบเจอ มันทำให้เราได้ตื่นรู้ ปัญหาบางอย่างมันอาจจะเกิดจากที่ตัวเราก็ได้นะคะ ที่เป็นผู้สร้าง เป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่สร้างอุปสรรคต่างๆนานามากมาย แฟนของคุณอาจจะมาทำให้คุณตื่นรู้ก็ได้ แล้วก็เหมือนใจเย็นมากขึ้นเนาะ คุณน่ะเจอคู่ที่มีศีลมีธรรมนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ให้โอกาส มันเลยเหมือนว่าคุณรู้สึกว่า คุณได้เจอคู่แท้แล้ว บางคนน่ะอาจจะเคยผิดหวังเสียใจมาจากความรักในครั้งเก่าก่อนนะคะ แล้วก็ตัวคุณความรักเข้ามามันคุณก็ผลักไสไล่ส่งคุณก็รู้สึกว่ามันคงไม่ใช่ความรักที่แท้จริงหรือว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับความรักซึ่งบางทีอาจจะเกิดจากที่ตัวเราก็ได้นะคะแต่วิบากกรรมเหล่านั้นมันได้หลุดพ้นแล้ว คุณอาจจะเพิ่งคบหาดูใจกับใครก็ได้นะคะแล้วเขาเป็นคนเหมือนคนที่ฟ้าส่งมาให้คุณคุณได้เจอคู่แท้คู่รักนะคะ เนี่ย อ่ะต่อมา มันเหมือนคือบางคนน่ะ อาจจะเพิ่งอกหักเสียใจมาจากคนเก่าแล้วก็มาคบกับคนใหม่เป็นแฟนแล้วเราก็อาจจะต่อต้านก็ได้ว่าไม่ใช่นะคะ เขาไม่ใช่เราพยายามที่จะแบบเหมือนทำร้ายจิตใจเขาเพื่อให้เขาออกไปจากชีวิตของเรา แต่กลายเป็นว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่คุณอาจจะตามหามาทั้งชีวิตก็ได้หลายๆอย่างมันเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคุณนะคะแม่หมอมองว่าตอนนี้เหมือนคุณคบอยู่กับใครอ่ะคนนั้นเป็นคนที่ มีบุญที่ดีนะที่คอย support กันสนับสนุนกันนะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะว่า ตอนนี้แฟนของราศีมิถุนเขามองคุณเป็นยังไงบ้างนะคะในสายตาของเขา คุณน่ะ เป็นเหมือนเด็กน้อยเลย เป็นคนทันสมัยนะคะเป็นเด็กน้อย เป็นอะไรที่เราอาจจะเพิ่งเริ่มต้นที่จะเป็นแฟนกันคบหาดูใจกันนะคะ คุณชอบอะไรที่เป็น perfectionist นะคะเป็นคนที่หัวสูงอยู่พอสมควรแต่คุณอะเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่ฉลาด คุณเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างช้าเพราะว่าคุณใช้เหตุผลแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะคะคุณชอบอะไรที่ถูกต้องชัดเจนไม่ชอบอะไรที่หมกเม็ด ตัวคุณน่ะ5ถ้วยนะที่เขารู้สึกนะเขารู้สึกว่าเหมือนคุณติดค้างอยู่สำหรับมิถุนบางคนอาจจะเลิกกับแฟนมาแล้ว กับแฟนก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะแล้วมาคบกับเขาเป็นแฟนเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณน่ะยัง move on จากคนเก่าไม่ได้เนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำดีเท่าไหร่คุณก็ไม่สนใจเขานะคะเพราะว่าคุณติดค้างอยู่กับคนเก่าๆอยู่ บางทีในตัว Justice อาจจะเข้ามาฟ้องก็ได้ว่าอยากได้ความชัดเจนจากคุณนะอยากให้คุณนะให้ความยุติธรรมกับเขาถึงเขาจะเพิ่งมาคบกับคุณเป็นแฟนน่ะแต่เขาก็เป็นแฟนคุณนะ เขารอที่จะให้คุณนะให้ความเป็นธรรมกับเขานะคะ แต่ถ้าเราคบกับคนคนนี้มานานแล้วเนี่ยแฟนของเราเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงว่าดูเหมือนว่าคุณอาจจะยังเสียความรู้สึกกับสิ่งที่แฟนของคุณทำในอดีตก็เป็นไปได้คุณยังไม่ให้อภัยเขานะคะยังไม่ปลดปล่อยเขา ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวราศีตุลลัคนาตุลก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่าเขาจะ action อะไรกับราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงจังหวะของครึ่งแรกสิงหาคมนี้ แฟนของคุณจะ action อะไรด้วย Wheel of Fortune ค่อยๆเรียนรู้กันละกันนะคะ มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี พาคุณออกสู่สังคมพบเจอผู้คนนะคะ ทำความรู้จักกันและกัน นิ่งมากขึ้นนะคะ โฟกัสในเรื่องของเป้าหมายอนาคตที่จะมีคุณอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ลงทุนแล้วก็ใส่ใจเกี่ยวกับคุณ อยากให้คุณสนใจเขานะ่ะ อยากให้คุณให้ค่ากับเขานะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะดูนิ่งๆนะคะ เพราะว่าตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากดูคุณว่า คุณมี feedback อะไรยังไง บางคนน่ะเพิ่งคบกันเป็นแฟนน่ะต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้มีความมั่นใจมากพอกับตัวคุณนะคะว่า คุณจะตอบรับกับความรักของเขาหรือเปล่านะคะ คุณจะ ยังไงนะคะ เขาอาจจะมีของขวัญของฝากหรือว่า take care ดูแลคุณก็เป็นไปได้นะ ชวนไปทานข้าวหรือ take care อื่นๆนะคะ เขาจะเข้ามาเอาใจคุณ support หัวใจคุณ แล้วก็หาอาหารการกินฮิวใจคุณ เป็นสายอบอุ่นนะ บางเรื่องเขาอาจจะคิดมากนะ แต่เขาจะพยายามไม่บอกคุณ พยายามเก็บไว้กลัวคุณไม่สบายใจนะคะ ไม่อยากให้คุณมองเขาว่าแบบงี่เง่าอารมณ์อ่อนไหวอะไรแบบนี้นะคะ บางทีคิดถึงใจจะขาดก็ไม่กล้าที่จะบอกก็มีนะคะ มีแนวโน้มของการเดินทางมาหานะคะ พูดคุยกันหรือว่าถ้าเกิดเรากับเขาคบกันมาเนิ่นนานแล้ว ความสัมพันธ์มันก็ยังคงดำเนินไปแบบนี้แหละ เรื่อยๆนะคะ นิ่งๆแบบนี้ ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่เดินทางไปข้างหน้า แล้วก็ปัญหาบางอย่างถ้าเราเคยมีต่อกันน่ะ มันค่อยๆจางหายไปนะคะ หรือว่าแบบในเรื่องของอารมณ์ที่ร้อนๆน่ะ มันค่อยๆเบาลง สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันพฤหัสเราหรือเขาก็ได้ กลุ่มธาตุดินมังกรพฤษภกัน กลุ่มธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคนมีแฟน ครึ่ง แรกนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ 4 ไม้ 9 เหรียญ King of Pentacles แล้วก็ The Sun นะคะ ความรักความสัมพันธ์เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ตัวคุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันนะคะ มีความมั่นคงทางจิตใจ ตัวคุณคอย support สนับสนุนเขาอยู่แล้วนะคะ ส่วนความสัมพันธ์เนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้หวานออกสื่อ ตัวเขาอาจจะไปอยู่ในมุมของเขาทำอะไรชิลๆของเขานะคะ หรือแบบเป็นสายแบบคล้ายๆ introvert ก็ไม่เชิงนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมีอะไรที่เขาสนใจอยู่ อาจจะหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้น ทักทายหาคุณบ้างคุยกันบ้าง แบบคือไม่ได้หวานออกสื่อ ไม่ได้แบบประกาศให้โลกรู้อะไรแบบนี้นะคะ มีความเป็นส่วนตัวสูงอยู่พอสมควร คนคนนี้ King of Pentacles ความสัมพันธ์ที่มันหนักแน่นขึ้นโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นใช้เหตุใช้ผลแล้วก็มองในเรื่องของอนาคตการสร้างฐานะการเงินที่มากขึ้นนะคะ มีความจริงจังในความสัมพันธ์ The Sun มีข่าวดีเข้ามาหรือว่าถ้าเกิดเรากับเขาไม่เข้าใจกันเนี่ยจะปรับความเข้าใจกันได้มีพลังงานของความสดใสความเป็นเด็ก บรรยากาศดีๆที่มันจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักยิ้มง่ายขึ้นสดใสมากขึ้นมีเรื่องที่ให้เราแบบดีใจกันนะหรือว่าไปเที่ยวเล่นแบบเด็กๆก็เป็นไปได้นะคะหรือมีสัญญาณดีๆเข้ามามีการตกลงอะไรกันเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่ The Sun บางคนอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับ การจะมีลูกหรือเปล่าหรือว่าวางแผนอนาคตเกี่ยวกับการจะมีลูกก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไรลืมบอกไปนะบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Sun คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ เคมีเราไม่ตรงกัน แต่งตัวน่ารักจัง มีแฟนแล้ว เอ๊ะยังไงนะคะโกรธมาโกรธกลับไม่โกงนะคะ อ่ะสำหรับ เคมีไม่ตรงกัน ก็อาจจะมีบางอย่างที่สนใจไม่เหมือนกันความรักมันก็เหมือนต้องปรับปรุงกันอยู่ตลอดนะคะไม่ใช่รักแล้วรักเลยไม่ต้องปรับปรุงอะไรใดๆไม่ต้องเรียนรู้กันและกัน มันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันก็ได้นะมันมีคำพูดเหล่านี้นะคะ ที่ มันมีไพ่ในตัวของ action ที่เขาแบบไม่สนใจหรือเขารู้สึก เบื่อหน่ายอะไรแบบนี้นะคะมันก็เราก็อาจจะต้องปรับปรุง ส่วนมีแฟนแล้วหมายความว่ายังไงคุณก็เป็นแฟนของเขาไงนะคะคุณเป็นแฟนของเขาหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการโกรธอะไรกันก็ได้หรือบางคนน่ะ ไปคบคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะก็ต้องถามใจตัวเองแล้วคุณมาดูใน part ของคนมีแฟนเนาะบางทีเขาอาจจะมีแฟนของเขาอยู่แล้วนะคะหรือบางทีเนี่ยอันเนี้ย ในข้อความเนี้ย มันมีไพ่ action จำได้ใช่ไหม5ถ้วยนะคะที่แม่หมอบอกว่าเขาอาจจะยังติดว่าเขายัง move on จากคนเก่าไม่ได้ทีนี้เราอาจจะเข้าไปในช่วงจังหวะที่เขาตัดใจไม่ได้แล้วเขากลับไปคุยกันหรือเปล่าแล้วเขาไปตกลงกันเป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่ว่าไม่กล้าที่จะบอกเรานะคะ เราก็อาจจะเป็นแฟนลับๆของเขาอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในจังหวะเนี้ยถ้าคุณไปเจอสถานการณ์แบบเนี้ยที่เกิดขึ้นอ่ะอยู่ดีๆ <laughs> เลิกกับแฟนไปแล้วนะคะเลิกกับแฟนเก่าเธอไปแล้วแล้วเธอมาตกลงคบกับฉันเป็นแฟนแล้วอยู่ดีๆกลับไปคบกันอย่างเงี้ยมันหมายความว่ายังไงนะคะคุณมีพลังที่จะ เดินออกมาได้จากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะมันเป็น The Sun นะคุณมีพลังงานที่ดีๆอยู่แล้วมีความมั่นใจแล้วก็คุณมีตัวเลือกมีทางเลือกคุณสดใสคุณเป็นประกายมากกว่านั้นนะคะถ้าวันนี้เขาไม่เห็นค่าคุณคุณไม่ต้องไปสนใจเขาเลยนะคะคุณมีคุณค่ามากกว่า King of Pentacles คุณมีทั้งเงินมีทั้งชื่อเสียงมีทุกสิ่งทุกอย่างมีความมั่นใจคุณเป็น The Sun อะ เขา คุณเป็นพระอาทิตย์ดวงเดียวของจักรวาลนะคะเราซึ่งถ้าเขาปฏิเสธคุณไปเขาก็มีแนวโน้มว่าเขาจะไม่ได้เจอพระอาทิตย์ที่สดใสแบบคุณนะคะ สำหรับบางคนนะ แต่ถ้าแบบมันไม่ได้มีโมเมนต์อะไรแบบนั้นมันก็หมายถึงว่ามีแฟนแล้วก็คือเรานี่แหละนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของการออราเคิล ความรักราศีมิถุน คนมีแฟนนะจะเป็นเช่นไรครึ่ง แรกนี้ขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ ตัวคุณเองต้องเหมือนให้ value เกี่ยวกับตัวเองนะคะเป็นช่วงจังหวะที่คุณ ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองน่ะ เห็นคุณค่าในตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองก่อน เวลาของการเยียวยาก็ได้นะคะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเงาที่มันอยู่ในใจของคุณอะ บางอย่างมันอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับคุณนะคะแต่ว่าเราไปให้ค่าในเงาที่มัน ไม่มีสิทธิ์ที่จะมา action อะไรใดๆแต่ว่ามันเป็นเงาเป็นภาพจำเป็นมุมที่เราไปขยายมันให้มัน ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะซึ่งมันทำให้ใจของคุณนะมันไม่สว่างนะคะรวมถึงในใบนี้อาจจะมาบอกก็ได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณนะเห็นคุณค่าในตัวเอง The Sun นะคะคุณเป็นพระอาทิตย์นะ ฉันเป็นพระอาทิตย์นะมีดวงเดียวในจักรวาลนะคะ คุณสามารถที่จะเผาผ่านพลังงานที่มันไม่ดีออกไปจากจิตใจคุณได้แล้วคุณก็ เป็นแสงที่เปล่งประกายให้กับคนอื่น เรื่องราวบางอย่างที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่กระทบจิตใจคุณมากๆเสียใจด้วยนะคะมันไม่มีผลต่อใจของคุณ มันคือเชื้อเพลิงชั้นดีแหละที่ยิ่งทำให้คุณเติบโตแล้วก็เปล่งประกายมากยิ่งขึ้นไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ตัวคุณน่ะเศร้าหมองได้อีกต่อไปนะคะไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นแบบใดก็ตามแล้วก็มองว่าเป็นช่วงจังหวะที่ คุณไม่เก็บ ขยะจักรวาลเนี่ยมาทำลายในเรื่องของความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะความรักของพวกคุณกำลังเติบโตขึ้นขอให้ราศีมิถุนคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีมิถุนคนโสดครึ่งแรก สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมามิถุนคนโสดเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ คุณอาจจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆก็ได้นะคะหรือได้ทดลองคุยกันพูดคุยกัน แต่บางอย่างยังติดค้างอยู่นะมันเป็นเหมือนโชคชะตาที่พัดพาให้คุณได้ไปเจอใครนะคะหรือคุณอาจจะเพิ่งอกหักเสียใจมาแล้วทีเนี้ย คุณและเขาคนนั้นอาจจะไม่ใช่คู่กันแหละโชคชะตาเลยพัดพาส่งคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณซึ่งคุณก็ค่อนข้างที่จะว้าวุ่นใจกับคนคนนั้นคนคนนั้นคือตามจีบตามรุกคุณจนคุณอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดใจก็ได้หรือว่าไม่แน่ใจว่า เขาจะรักคุณจริงหรือเปล่านะคะหรือเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่านะแต่ตัวคุณเองก็รู้สึกสับสนในตัวเองนะคะว่า ฉันจะกลับไปหาคนเก่าหรือจะอยู่กับคนใหม่ดี คนใหม่ก็น่าสนใจนะคะ ส่วนคนเก่าเนี่ยดูเหมือนตัวเขาเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจมากๆนะ การที่เขาวนกลับมาอีกครั้งนึงนะคุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องราวมันจะกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่าสำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Wheel of Fortune อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสเราหรือเขาก็ได้นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นต่างประเทศหรือโลกออนไลน์ได้ด้วย ทีเนี้ยในส่วนของคนโสดอ่ะมันก็จะมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยเนาะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณอ่ะ มันเหมือนว่า หลายๆอย่างมันติดล็อกติดลมนะคะ แล้วก็บางทีอ่ะมันอาจจะติดที่เราก็ได้ ติดที่เราหรือติดที่เขาก็ได้นะคะ มันดูเหมือนมันนิ่งอ่ะ บางที ตัวเขาอาจจะล็อกมงไว้แล้วก็ได้นะคะ ว่าให้เราอยู่แค่นี้ใน status เหล่านั้นนะ หรือเราอาจจะล็อกมงไว้ก็ได้ว่าให้เขาอยู่แค่นี้ใน status เหล่านั้น อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่า ในช่วงจังหวะครึ่งแรกนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับราศีมิถุน ลัคนามิถุนคนโสดบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวกัน บางคนเป็น friend zone หรือเป็นคนที่เราพูดคุยกันนะคะ ค่อยๆพัฒนากัน ค่อยๆพูดคุยกัน รู้ถึงข้อดีข้อเสียนะคะ บางคนอาจจะคุยกันในโลกของออนไลน์ แต่เราก็กลัวเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะคะ ไม่กล้าเปิดใจเต็มร้อย กลัวเจอคนที่เข้ามาหลอกลวงนะคะ หรือว่า ตัวเราเองอาจจะเคยทำความผิดอะไรไว้ ดังนั้นเวลาคุยกันเนี่ยก็รู้สึกต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ กลัวโดนทิ้งด้วย คุณอาจจะมีอะไรที่ปกปิดไว้ก็ได้ หรือเขาก็ได้นะ หรือใครบางคนที่เข้ามาก็ได้ มันเหมือนแบบต้องค่อยๆดูใจ ก้าวไม้นะ คุณอาจจะขีดเส้นไว้ก็ได้ว่าให้ความสัมพันธ์นี้อยู่แค่นี้ก่อน ยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก บางคนก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในพลังงานความรักเก่าๆอยู่เลยนะคะ ยังอยากกลับไปในความสัมพันธ์เก่าๆของคุณ แฟนเก่าของคุณนะ ซึ่งบางทีที่ผ่านมาเขาก็ทรมานทรกรรมคุณนะคะ แต่คุณก็ยังอยากกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เหล่านั้น หรือบางคนนะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ มันอาจจะเป็นความลับก็ได้นะคะ ซึ่งไม่รู้ใครเป็นคนขีดเส้นไว้นะว่าไม่ให้ก้าวข้ามผ่านความสัมพันธ์เหล่านี้เหมือนบล็อกไว้อะอาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะคะ อ่ะยังไงนะ คนโสดมีสองแบบเนาะ มีทั้งคนโสดที่ แบบไม่มีสถานะ เหมือนเราไปแอบชอบก็ได้นะ หรือไปแบบแอบคบก็ได้ เราไม่มีสถานะนะ Justice เข้ามา The Hangman เข้ามา The Tower เข้ามา หนึ่งถ้วยเข้ามานะคะในช่วงจังหวะของครึ่งแรกเนี้ยเหมือนว่าราศีมิถุนนะพยายามที่จะเลือกนะคะพยายามที่จะให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมพยายามที่จะตัดสินใจนะคุณอาจจะมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ก็ได้นะ หรือว่า บางคนก็อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็อยากได้ความชัดเจนนะคะในความสัมพันธ์แล้วตัวคุณก็อาจจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยหรือเปล่าหรือยังไงหรือคุณกำลังที่จะ ให้ความชัดเจนกับใครบางคนหรือเปล่ามันเหมือนมีอะไรที่ติดขัดติดค้างอะไรที่มันอาจจะเป็นปมที่ความคิดก็ได้นะ การติดล็อกติดหล่มบางอย่างมันอาจจะมาจากความคิดนะคะ ความคิดของคนซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ใช่สถานการณ์แล้วก็ในเรื่องของความรักอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจอ่ะบางคนน่ะ ติดล็อกที่ความคิด ใจมันก็ไม่เปิดนะคะสถานการณ์ The Tower มันอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเรื่องราวกระทันหันที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ความลับบางอย่างอาจจะแตกหรือใครบางคนอาจจะทนไม่ไหวแล้วในความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่ของความรักนะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ล้มล้างสิ่งเก่าๆเพื่อเริ่มต้นความรักใหม่ก็ได้อาจจะตัดสินใจได้นะว่าจะเลือกคบหรือจะเลือกคุยกับใครหรือใครบางคนที่ซ่อนความลับอะไรไว้อยู่มันจะถูกเปิดขึ้นมาใหม่นะคะมันจะถูกเปิดให้ได้ล่วงรู้นะคะว่ามันคืออะไร คนโสดก็ต้องบอกว่า อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณพังทลายเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆที่คุณรอแล้วคุณก็เปิดใจให้กับความรักใหม่ๆที่มันเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันพุธเราหรือเขาก็ได้ Justice ราศีตุลลัคนาตุล The Tower คนที่เกิดวันอังคารเราหรือใครก็ได้นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคนโสดราศีมิถุนลัคนามิถุน ในช่วงจังหวะของครึ่งแรก สิงหาคมนี้นะคะความรักจะเป็นเช่นไร มิถุนคนโสด เมื่อกี้ Tower เนาะบางทีถ้าเกิดเราปกปิดซ่อนเร้นอะไรไว้เนี่ยมันจะถูกเปิดออกมานะคะ บทสรุปความรักมิถุนคนโสด ครึ่งแรกนี้นะคะ2ถ้วย5ถ้วย Queen เหรียญแล้วก็ Page of Pentacles นะคะ โอเค ความรักเป็นยังไงนะคะ มิถุน คนโสดคนโสดอยากมีคู่อยากมีคนรักนะคะหรือว่าคุณอาจจะเจอคนที่คุณถูกใจรู้ใจแล้วนะคะคุณอาจจะเจอใครแล้วแล้วคุณก็โฟกัสอยู่ที่เขานะคะปรารถนาที่เขาแต่ทีเนี้ยคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ใหม่หรือเก่าหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูเหมือนว่าเขายัง move on ไม่ได้นะเขายังติดค้างอยู่กับคนเก่าอยู่หรือยังอาจจะเสียความรู้สึกกับคุณก็ได้นะคะคุณอาจจะ คุยกับเขานะคะคุยแล้วก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรกับเขาก็เป็นไปได้นะคะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเสียความรู้สึกหรือว่ารู้สึกว่าคุณน่ะให้คุณค่ากับคนเก่าๆของคุณหรือกับคนอื่นน่ะมากกว่าเขาก็ได้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณเท่าไหร่คุณก็อาจจะไม่สนใจก็ได้นะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันอาจจะดูน้อยดูด้อยดูเหมือน ไม่เท่ากับคนอื่น ทั้งที่ตัวเขาอะเข้าไปในโหมดของ ความสัมพันธ์ที่มัน เหมือนคุยกันเยอะ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้แต่ดูเหมือนว่า ความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ได้รับการตอบสนองนะคะ Queen of Pentacles ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงจังหวะที่ ตัวคุณจะให้คุณค่ากับตัวเองด้วยนะคะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองหาเงินหาทองหรือสนใจในตัวธุรกิจอะไรของคุณหรือหน้าที่การงานของคุณมันมีแนวโน้มนะมิถุนนะอาจจะเจอความรักที่แตกต่างวัยคุณ อาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้หรือเขาคนนั้นอาจจะอายุ มากกว่าก็ได้นะคะ มันมีแนวโน้มเนาะแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มธาตุดินมังกรพฤษภกันหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่มีกิจการเป็นของตัวเอง แล้วก็ ตัวคุณอาจจะมันมีแนวโน้มคุณอาจจะน้อยกว่านะ หรือเขานะคะก็เป็นเหมือนเพื่อนใหม่ๆคนใหม่ๆที่คุณสนใจค่อยๆศึกษาดูใจกันนะคะ คนโสด ทีเนี้ย ยังไงนะยังดึงดูดกันอยู่นะ ยังดึงดูดกันอยู่ แต่เราก็เหมือน move on ไม่ได้เนาะมิถุนมีแนวโน้มคนโสดยัง move on จากความรักเก่าๆไม่ได้นะคะหรือคนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณยัง move on ไม่ได้ หรือว่าคนที่เราคุยเป็นพิเศษหรือสนใจเป็นพิเศษอะ ถ้าเราโฟกัสเขานะมันมีแนวโน้มว่าเขาเสียความรู้สึกอยู่นะ เสียความรู้สึกจากการกระทำของเรานี่แหละนะคะแต่ทีเนี้ย เป็นเพื่อนใหม่ๆเนาะ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆยังต้องคือสนใจกันอยู่แต่ว่ายังคงต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้ หรือทำความรู้จักกันมากกว่านี้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูข้อความมิถุนคนโสดมีอะไรบ้าง น่ารัก รัก <laughs> ขอจีบได้ไหม ไม่ชอบถูกควบคุม ยังไงนะคะมิถุนคนโสดคุณอาจจะไปเจอคนที่คุณรู้สึกถูกใจชอบนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่ารักเขาไปแล้วนะคะ อยากจะจีบอยากจะแบบอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าด้วยความที่ เขาคนนั้นอาจจะดูเหมือนอยากควบคุมคุณก็ได้หรือว่าใครบางคนไม่ชอบให้คุณควบคุมนะคะแต่ถึงเวลาเดี๋ยวมาหาเอง อาจจะเป็นความรักที่ยังจะต้องให้อิสระกันและกันอยู่เพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะทีเนี้ยคนอันเนี้ยคนโสดเนาะแล้วทีเนี้ยคนโสดที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแม่หมอจะบอกว่าคุณน่ะมีแนวโน้มว่า คนของคุณนะที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเขา ก็รู้สึกเสียใจในคุณนะ ว่าบางทีอ่ะอาจจะเป็นเพราะคือเขาทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณหรือเปล่าหรือยังไงนะคะหรือบางทีเนี่ย ตัวคุณน่ะที่ไม่ชัดเจนน่ะกับเขานะคะคือคุณอาจจะได้รับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วคุณก็เป็นคนโสดก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นน่ะไม่ได้รักคุณ หรือว่าแบบไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควรนะคุณจำเป็นที่จะต้องเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองนะได้รู้จักกับคนใหม่ๆหรือทำความรู้จักกับคนใหม่ๆนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองหรือถ้าเราเป็นคนโสดที่อกหักมาแล้วแล้วทีเนี้ย แยกย้ายกันแล้วแต่คุณยัง move on ไม่ได้นะ คุณจำเป็นที่จะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ คุยหรือทำความรู้จักกับคนใหม่ๆด้วยนะคะเพราะมันมีแนวโน้มของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือกับคนใหม่ๆที่คุณไปทดลองพูดคุยอยู่นะ มันสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็สานสัมพันธ์ไปได้แต่ถ้าเรายังติดอยู่กับอดีตกับคนเก่าที่เรายังมูฟไม่ได้นะคะหรือกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่เขาไม่สนใจเราเลยนะคะที่ทำให้เราเสียใจอย่างเงี้ย มันเสียเวลานะคะแม่หมอจะบอกอย่างนั้น คุณจำเป็นต้องให้โอกาสตัวเองด้วยต่อมาในส่วนของการ Oracle ความรักมิถุนคนโสดจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบค่ะ ครึ่งแรกนี้นะได้เป็นใบนี้เนี่ย นกฟินิกซ์เนี่ยทุกคนเป็นบทเรียนใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการ กลับมาเกิดใหม่การเติบโตใหม่ของคุณเติบโตจาก หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรฟื้นคืนชีพนะจากสิ่งที่ทำให้คุณนะรู้สึกว่าเสียหายเสียใจนะคะ ตอนนี้คุณจะกลับมามีชีวิตชีวาใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นใหม่นะคะเป็นเหมือนกลุ่มธาตุดินที่เป็นดินนะที่ดินเนี่ยก่อเกิด พลังงานสิ่งที่มีชีวิตต่างๆเนี่ยขึ้นมาจากสสารมวลสารและธาตุต่างๆที่มันถูกเผาไหม้ก็ได้นะก่อให้เป็น ดินขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถที่จะเพาะปลูกสิ่งต่างๆให้เติบโตได้รวมถึงตัวคุณด้วยขอให้มิถุนมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ